สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ วันนี้เราก็นำเรื่องราวดีๆนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่สินค้าไทยนะครับ ก้าวสู่ระดับโลกนะครับ ระดับinter นะครับ ในงาน SEMA Show ที่ลาสเวกัสนะครับ ครับสำหรับงาน SEMA Show นั้นนะครับ ก็เป็นงานที่แสดงสินค้ารถยนต์ระดับนานาชาตินะครับ ถือว่าเป็นงานเขาเรียกว่างาน after market นะครับ ก็คือเป็นรถที่ไม่ใช่รถใหม่นะครับ เป็นรถที่ ไม่ธรรมดา เป็นรถที่ไม่ใช่ standard เป็นรถที่ตกแต่งพิเศษนะครับ ที่ เป็นรถเขาเรียกว่ารถธรรมดา หรือรถ standard ห้ามออกงานนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นงานจัดที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกจริง ๆ นะครับ ซึ่ง ใน รถแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Hummer หรือ Chevy Tahoe นะครับ หรือ Dodge Ram นะครับ หรือว่าจะเป็น Chrysler 300 นะครับ รถกลุ่มเหล่านี้นะครับ ใส่แม็กกันระดับ 28 นะครับ 30 นะครับ ความกว้างนะครับ ถือได้ว่า มาโชว์กัน เรียกว่าลายตากันทีเดียวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำถึงว่า คนฝรั่งนะครับเขาพูดถึง Top Panel อย่างไรนะครับ ครับสำหรับที่ผมได้มอนิเตอร์ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือมิสเตอร์เจสซ่านะครับ มิสเตอร์เจสซ่าก็เป็นคนอยู่ที่Oklahomaนะครับ ก็ได้มาออกงานถึงลาสเวกัสนะครับ ขับรถกันมาเป็นพันๆกิโลนะครับ มาออกงาน SEMA Show กันทุกๆปีนะครับ มิสเตอร์เชสซ่านั้นนะครับ ก็เป็นเจ้าของ ลำโพง Digital Design นะครับ ถือว่าเป็นลำโพง ไม่ว่าจะแข่งขันที่ไหนในระดับโลกนะครับ ถือว่าแชมป์โลกตัวจริงนะครับ ไม่ใช่แชมป์ อย่างที่คนไทยไปแข่งกันนะครับ เป็นแชมป์เขาเรียกว่าอาจจะเป็นแชมป์อบตของ ในบางประเทศก็มากล่าวอ้างกันว่าเป็นแชมป์โลกนะครับ เพราะว่าถือว่าสถาบันการแข่งขันนั้นนะครับ จะมีการจัดเกรดด้วยกันหลายเกรดด้วยกันนะครับ ก็อย่างเช่น การ ชกมวยระดับโลกนะครับ ถือว่า เวทีที่ ทั่วโลกยอมรับก็ต้องเป็น WTO นะครับ ถือว่า WTO นั้นนะครับ ก็ถือว่าใครจะเข้าแข่งก็ต้องผ่านด่านนะครับ ระหว่าง โซนเอเชียนะครับ หรือว่าแข่งขันระดับประเทศนะครับ ก็ไต่ระดับเข้าไปถึง ระดับโลกนะครับ ครับ ก็เป็นการเปรียบเปรยให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพกันนะครับ ครับ สำหรับมิสเตอร์เจสซ่านะครับก็ได้ มีโอกาสพบกันตั้งแต่ปี 05 นะครับในการ ออกงาน SEMA Show นะครับในครั้งแรกของบริษัท Top panelacoustic นะครับ ก็เราก็อยู่บูธใกล้ๆกันนะครับก็ทักทายกันจน มีโอกาสได้สนิทสนมกันนะครับ ก็สำหรับ ฝรั่งนะครับก็เรียกว่า American share นะครับ ก็เราก็มีโอกาสได้ ชวนฝรั่งไปทานข้าวกันนะครับ ก็เขาเจอคนไทยเขาก็จะไม่แชร์นะครับคนไทยเลี้ยงนะครับ นี่ครับเราไปรับทานข้าวกันนะครับ กี่มื้อกี่มื้อก็ ฝรั่งควักกระเป๋าไม่เคยเป็นครับ ครับสำหรับฝีไม้ลายมือนะครับเจสซ่านั้นนะครับผลิตลำโพงซับวูเฟอร์ ถือว่าสะใจนะครับสะใจทีมงาน Driversound นะครับแล้วก็สะใจ ลูกค้า Driversound หลายๆคนนะครับก็เรียกว่า หลายๆท่านก็มีความทึ่งในเรื่องของ ซับวูเฟอร์ที่อัดเท่าไหร่ก็ไม่มีแป๊กนะครับ เป็นซับวูเฟอร์ขนาด 8 นิ้วนะครับตัวเล็กๆนี่พลังเสียงสามารถเทียบระดับ 15 นิ้วได้อย่างสบายๆเลยนะครับ แล้วก็มีการออกแบบ ตู้ที่ ได้เสียงอันทรงพลังนะครับเบสลึก ก็มีโอกาสก็อยากจะแนะนำท่านผู้ชมให้มาฟังกันที่ Driversound เจ้าแห่งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ครับสำหรับ ลูกค้าที่สนใจเครื่องเสียงแบบชุดหนักแน่นนะครับชุดระดับ high-end ก็ฝากถึง ให้ไปพบคุณอานนท์นะครับอานนท์ซึ่งเป็น ผู้บริหาร ไดร์เวอร์ซาวด์สาขาแจ้งวัฒนะนะครับก็รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับตรงประเด็นนะครับ ให้การบริการอย่างตรงไปตรงมาอยู่ทุกวันครับ